นี่นะครับ
6,000
ร้าน ปิดทุ่มหนึ่ง 10 โมงเช้าถึง1 ทุ่มครับร้านใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่นะครับ มาดูเบ็ดที่ใช้ตก ปลา เมื่อตอนบ่ายนะครับพอดีร้านอุปกรณ์ตกปลาอยู่ข้างร้านข้างที่พักเรา ดู เดี๋ยวจะซื้อกลับไทยนะครับ เป็นชุด ร้านใหญ่มากเลยอ่ะ เอานี้
ดูสีสวยมาก
ทำไมยืดไม่ยาวอย่างนี้เฉียงเฉียง
เนี่ย
เอ้ย โอเค ชิมาโน่ FX นะครับ ตกปลานิลสายหวาน เบอร์อะไรอ่ะ AR 4 FX 2,500 2,600 เยน 1,000 เยน250 500 600 กว่าบาทนะครับตอนนี้600 กว่าบาท โอ้ยเยอะมากเลย เยอะมากเลยครับรอบ อันนี้ที่เขาเจาะรูน้ำแข็งเขาใช้อันนี้ โอ้ยดูเหยื่อ สุดยอดจริงๆเลยครับ ดูอุปกรณ์เขา โห มีตังค์เท่าไหร่เนี่ย นี่เป็นเหยื่อ ตกปลาทะเลครับเหยื่อปลอม ตกปลาทะเล เดี๋ยวจะหาซื้อตัวเบ็ดจีนุนะครับ มีไหมเนาะ นี่เจอแล้ว ไปตกปลานิลเราได้ไหมเนี่ย โต ยามามิโอะ โอ้โหเลือกไม่ถูกเลย เต็มไปหมดเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ยของเขามีเยอะมากเลยในร้านเนี่ย เยอะจริงๆครับดู จากหน้าประตูทางเข้าเข้ามา โอ้โห นี่อะไรอ๋อนี่ลูกปัด เยอะแยะเลยอ่ะ อธิบายไม่ถูก เยอะมากจริงๆเพราะว่าเวลาน้อยนี่มาร้านเขาใกล้จะปิดแล้ว กว่าจะกลับมาจากเลคอาคัง ก็เอารถที่เราเช่าไปคืนแล้วก็เดินกลับมาพอดีร้านอยู่ติดกับโรงแรมที่พักเลย ถือว่าโชคดีมาก เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงร้านจะปิด เลยขอเข้ามาดูก่อน นี่เหยื่อจิกนะครับ สายทะเล ถูกแพงไม่รู้นะครับ ถูกแพงไม่รู้ดูเอาเอง เพราะว่าไม่ถนัดเหยื่อจิกเหมือนกัน แต่ว่าก็เคยซื้อไปบ้างเก็บไว้อยู่บ้านไม่ได้ใช้ มันสวย ซื้อไปดูเล่นมันสวยดี เหยื่อเขาสวยมากเลย40 กรัม 30 กรัม ราคาต่างกันนิดเดียว638 เยนกับ649 เยน โอ้ยหลากหลายมาก เยอะจริงๆครับผม สวรรค์ของนักตกปลาเลยครับที่นี่ คันเบ็ด คันเบ็ดนี่ซื้อเอาบ้านเราดีกว่านะ ไม่รู้จะเอากลับไปยังไง โอ้โอ้โอ้คันนี้ เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย เยอะมาก ดูข้างบนอีกชั้นหนึ่ง โอ้โห เยอะมากจริงๆครับ ว่าเกรงใจเขาครับ เราก็ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ โอ้โหคันนี้สวยครับ58,300 เยน ชิมาโน่นะครับ เวอร์ชาอุน่า ก็100 เยน25 บาทนะครับคูณเอาเอง เยอะจริงๆนี่อะไรอ่ะของแต่ง โอ้บ้านเขามีของเล่นเยอะ อะไรบ้าง ผู้เนี่ย สี เยอะแยะเลย ได้อะไรมาบ้าง
ใครจะได้
นี่แหละอันนี้ดูคล้ายๆน่าจะใช้450 เยนนี่เท่าไหร่วะ
400ก็100 112 บาท
โอ้โห ซื้อเพราะอยากรู้นะครับ
125 บาท400
น่าจะใกล้เคียง แต่เบ็ดเขาบางมากเลยอ่ะ เนี่ย บางมาก อยากซื้อไปลองเลยจ้ะ เอาหนากว่านี้หน่อยดีกว่า บางเกิน เฮ้ยอันนี้ถูกหน่อยวะ นี่ดีกว่า253ไปลองดูนะเอาไปลองดู อ๋อ ต้องลองครับเอาไปลองดู เดี๋ยวถ้าดีแล้วเดี๋ยวค่อยบินมาซื้อใหม่ นี่ได้คันเบ็ด คันเล็กไหมครับ แพ็คใส่กระเป๋าไป ไม่รู้จะหักหรือเปล่า ไปดูโซนอื่นหน่อย สายเหยื่อปลอม รอกไฟฟ้า เยอะเลยครับแต่ผมเล่นไม่เป็น อันนี้ลด 50% 15,000 เยน 10,000 เยนก็ 2,500 อีก 5,000 สตาดิก สตาดิกนะครับ ชิโมโนสตาดิก เซล ลด 50% คูณ 0.25 แล้วกันนะครับ ได้เท่าไหร่คิดเอาเอง ถูกแพงไม่รู้ นี่ก็ตัวเบ็ด N อันนี้เบ็ด จิก ผูกให้เรียบร้อย
Little Ocean
จัดไป
น่ารัก
3,000 กว่าเยนเท่าไหร่
สามทำไมมันห่างกัน31.3190 100เฮ้ย1,000เหรอ3,000ก็750 700 800อะไรนี้
อื
ของที่ระลึกนะ ดูลายสวยๆกันดิ
ม นี่หมวกเยอะแยะเลยเนี่ย
น่ารัก สีสวยเลย
ถุงมือก็มี เยอะแยะเลยถุงมือ หมวก เอาดิ
เนี่ยน่ารักนี่ชอบสีเลย
เอาก็ได้ จัดไป ใส่เปล่าไม่รู้
ใส่ให้ไม่ใส่
เราไปใส่แบบบ้านเราไหมเนี่ย
เออ
โหน่าจะร้อนนะข้างในเนี่ย นี่เป็น กันหนาวบ้านเขาหนาว
หนาวอยู่เป็นปี
บ้านเขาหนาวไง เสื้อตกปลา กันหิมะ โอ้ เป็นเสื้อหนัง
สวย ไม่ดูใหญ่กว้างมากเลย
ใส่ได้หรือเปล่าลองกัน
เออมันดูมันกว้างอ่ะ ได้
ได้อยู่
น่ารัก
ได้
สีได้ด้วย
จัดไป
สีสวยดิ
เท่าไหร่นะ
เออ3,190 เยน
เยน
ก็ตกน่าจะ800 บาทใบนี้
โอเคมีคนซื้อให้ครับ นี่ชุดลุยน้ำ สวิง นี่วิดีโอเขา ใหญ่ยักษ์ สวิงแบบพับได้
อืม
เราจะเอาไปบ้านเรายังไง กระเป๋าเราไปนิดนึง เนี่ยต่อด้ามยืด
ไหน
เนี่ยนี่ด้ามอันนั้นตัวสวิง
หืม
8,000 เยน
สอง
เคยเห็นที่เขาตกตามท่าเรือญี่ปุ่นอ่ะ
พันบาท
จะยืดออกได้ยาว
2,000 บาท
4 เมตรมั้ง นี่ความยาว โครงสวิงตั้งหาก
อืม
นี่ไงแบบที่มีเป็นชุดเลยก็มีเนี่ย 9,210 เยน โอ้ ฝั่งนี้นี่เห็นไหม เล็กๆสวิงน่ารัก น่ารักเชียว
สีดำ
3,000 กว่า
1,000 3,000 กว่าก็800อ๋อ 7 5 900 900อันนี้900 บาทไทย รู้ไหม
ว่าไม่เอาอ่ะ
มีแล้ว
โอ้มีทุกแบบเลยนี่เบ็ดลอก ฟลาย ลอกเล็กๆก็มี แต่แพงมากเลยอาบู รู้จักกันไหม อันนี้เครื่องมือครีม กรรไกรครีม กิปเปอร์ 1,000 เยนมันก็ประมาณ200 กว่าบาท นะครับ หลายสี เอาปะ ใช่ จัดไป
ก็มีอยู่ต้อง10,000 กว่าเยน ไอ้ให้มา
โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยว ไปคิดตังค์ก่อนนะ เขาประกาศแล้วเขาจะปิดร้านแล้ว ไปดู จ่ายตังค์ก่อน